นี้ทำอีกสีแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวแต๋น ดูให้ดูพี่น้องสีอัญชันพี่น้อง นี่เห็นไหมสวยไหมนี่เขาเรียกว่าสีอัญชันพี่น้อง สีอันนี้อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นสีธรรมชาติเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูเด้อ พี่น้องเห็นไหมสวยไหมสวยไหม สีอัญชันพี่น้อง คือว่าตัวนี้จะอ่อนกว่าเขาหน่อยเพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเป็นอันไหนที่สีสีใส่อาหารนี้ก็จะเข้มอ่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะโอเคหน่อย บางคนก็กลัวเหลือเกิน กลัวสีอะเพื่อนๆกลัวสีกันพี่น้อง ไม่ต้องกลัวนะคะ ทุกวันนี้เราก็พูดถึงใช่ไหมเราทานโน่นทานนี่กินไอ้โน่นกินไอ้นี่เขาก็ใส่สีกันอยู่แล้วนะคะ พี่น้องก็คือสีผสมอาหารนะคะ ทุกอย่างนะคะ พี่น้องไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสีธรรมชาตินะพี่น้องสีอัญชันนะคะ สีสวยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆนะ เราก็กินเหมือนกันนะ โอเคนะคะ ให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ ข้าวแต๋น หลากสีแล้วพี่น้องข้าวแต๋นหลากสีนะจ๊ะ